สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้นะครับ อยู่กับผมคือเก่าครับเสี่ยงของครับ กับเสาร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มีนัดกันคือเก่าครับพี่น้องอยู่ตลาดบ้านนางัวครับ กะสิคือคืนจักหน่อยครับมื้อนี้ฝนตกคือเก่าครับ ก็ได้มาคือเก่าล่ะครับฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อครับ บ่หลายปานใดครับบ่หลายปานใดมื้อนี้นะครับ บ่หลายปานใดงัวควายก็ได้ เห็นบ่บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง ฝนมันตกนะครับ ฝนมันตก เวียดนามบ่เข้าบ่มื้อนี้เนาะ ป้าสวัสดีครับ ของอ้ายบ่นี่
ครับผม
เถิกคู่หนึ่งได้บ่นี่
ครับ
งัวเถิกพี่น้องครับงัวเถิกคู่ ห้องเท่าไหร่ล่ะครับ
ฮะ
ห้องเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้า
ครับ
สี่หมื่นห้าว่าซั่นพี่น้องครับ เป็นงัวเถิก ครับสายเนื้อเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้เป็นสีแดง นะครับ ตัวนี้สีขาว สี่สิบห้าราคาห้องบ่ครับ ราคาห้องซื่อๆดอกพี่น้องเพิ่นห้องไว้ซื่อครับสี่หมื่นห้า แยกได้บ่ครับ แยกตัวละเท่าใด
ตัวนี้เสาสาม
ตัวนี้สาม
เสาสามครับสี่ครับ
ตัวนี้ยี่สิบสาม
เสายี่สิบสามครับตัวละยี่สิบสามนะเนี่ย
ตัวละยี่สิบสาม ตัวละยี่สิบสามเด้อพี่น้องขั้นแยกครับตัวนี้ก็ยี่สิบสามครับตัวนี้ก็ยี่สิบสามนะครับแต่ว่าขั้นยกนั้นสี่สิบห้าว่าซั่นเพิ่นว่านะครับสี่หมื่นห้านะครับต่อรองได้บ่ ต่อรองได้บ่ ได้หลายบ่
บ่ได้หลายก็ต้องให้
บ่ได้หลายปานใดฝนมันตกเนาะ
ครับผมมันซื้อมาแข็งแน่ครับ
ซื้อมาแข็งแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เออปกติเพิ่นสิฮ้องหกหมื่นพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ สี่สิบห้านี่ก็ต่อรองได้จักหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
คันห้าสิบโลนี่ก็พอส่งได้อยู่ดอกเนาะ เอาฝากเบอร์โทรมาให้พี่ให้น้องเฮา
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้า
เก้าเจ็ดสี่
หนึ่งห้าสองเจ็ด
หนึ่งห้าสองเจ็ดเนาะอ้ายหยังครับ
ครับ ซื้อนุ่ยครับ
ไอ้หนุ่ยเนาะครับอยู่ดีมีแฮงหลายเด้อ
ครับอยู่ ยางโลนครับอยู่ภูพานครับ
ครับผู้พาน
ครับ
มันหมานครับมันหมาน ไปครับย่างตัว โอ้เสียเจี๊ยบไอ้เจี๊ยบสวัสดีครับ ใจของอ้ายของไส้ บ่เอาเดี๋ยวผมไปหาเด้อครับครับครับเอา
พ่อมันบ่ดีนะ
บักเทือกไผล่ะครับนี่เทือกหรือเมียนี่ เทือกบ่สายเนื้อ สายเนื้อแล้วครับงัวเถือกกล้วยเถือกครับ กล้วยเถือกกล้วยเถือกสายเนื้อนะครับ โอ้บ่แม่นของเวียดนามบ่อันนี้คือเพิ่นยังบ่ได้กันเนาะครับนี่ครับได้กันแล้วบ่ครับนี่ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้กันว่าซั่นครับ บ่ตรงสเปคเวียดนามบ่นี่ ครับ เป็นควายเถิก กล้วยเถิกสายเนื้อบ้านๆเฮานี่แหละครับ
เอาได้แต่ขายแล้วเนี่ยยาววะ
ห้องเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
สามหมื่นครับ
ห้องสามหมื่นว่าซั่นเพิ่นว่า สามหมื่น บ่มีปลาย พี่น้องบ่มีปลายครับห้องสามหมื่นเต็มๆสามหมื่นราคาห้องบ่อ้าย
ครับครับ
ราคาห้องเนาะสามหมื่นเนาะกระดานเขาก็ดีอยู่ดอกครับ กระดานเขาก็ดีอยู่ตาแต้มดีอยู่เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่ดอกบ้านๆเนาะ
ครับ
นะครับ สามหมื่นราคาห้อง
ครับ
ต่อรองได้ บ่หลาย <laughs> เอาฝากเบอร์โทรมาให้พี่ให้น้องเขาแหน่ครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ห้าเจ็ดสามเจ็ดครับ
ห้าสี่สามเจ็ด
ครับ
อ้ายหยังครับ
มากครับ
ไอ้มาดเนาะครับผมติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะควายดอนไปหน่อยเนาะ ไอ้เจี๊ยบควายดอนไปนี่ บ่ เพิ่นขายแล้วไปครับเนี่ย ขายแล้วบ่ ยังบ่ได้ขาย เท่าใดก็เพิ่นห้องเท่าใดก็ สี่หมื่นปลายว่าซั่นครับ ประมาณสี่หมื่นสามนี่ครับ ควายดอนตัวนี้ ไอ้ควายสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ เพิ่นขายแล้วบ่ครับเนี่ย เพิ่นห้องหลายปานใดให้ควรเนี่ย สี่หมื่นปลายจักปลายเท่าใด
ไปแต่ว่าผู้นี้ว่าสามหมื่นผู้นั้นสี่หมื่นปลายผู้นี้สามหมื่นปลาย
เออแล้วตอนเขามาที่แรกตอนเขาถามสี่ปลาย
สีวางสี่นี่แหละเนาะ
มันเมื่อวานลงอีก
อ้วนใช่
อันเด็ก
สีวางสี่หมื่นนี่แหละครับพี่น้อง นะครับสี่หมื่นปลายแต่ว่าจะปลาย
ใส่หมวกเขียวนั่น
ส่ำใด นะครับ สายเนื้อควายดอนนะครับ เสียเวียดนามคือเก่าแล้วครับอ้วนๆแนวนี้นะครับเพิ่นหันขายราคามันลงจักหน่อย นะครับเก็งราคากันไว้ซื่อๆดอกนะครับ ไปไปน้องไปเบิ่งอีกบาท นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยครับจืนขนาดได้พุ่น ต้องได้ใส่บูทได้มา ใส่เกือบธรรมดามาบ่ได้ครับต้องบูทไอ้อ้วนสวัสดีครับ ใส่กล้วยดอนนะบ่
เด็กควายดอนของผม
เท่าไรล่ะ
จะขายให้เพียรแล้ว
ขายแล้วนาน ขายเท่าไรล่ะครับนั่น
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันห้องไว้สี่พันโอ้ยห้อง
ห้องสี่ห้องสี่สิบ
ห้องสี่สิบห้าได้สามเท่าไร
ได้สามหมื่นเก้า
ได้สามหมื่นเก้าเสียเวียดนามแล้ว ครับผมเอาเอาอยู่ดีไม่แห้งครับ มันมามันมัน
โชคดีโชคดี
ครับครับไอ้ ผมไม่อ้วนครับเราขายแล้วยังวะกล้วยดอน พ่อสวัสดีครับสุขุสุขคน ง่วงงามครูไปนี่
ผมครับ
บ่พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลูกขึ้น
พันหาเด้อ
กล้วยด่างเถอะกล้วยด่างบ่ลูกว่านั่น
เออ
กล้วยด่าง
กล้วยด่าง
เท่าไรสามสิบห้า
บอลเช่าในหลักสองเด้
หลักสองบ่ หลักสอง
เช่าเช่าสามห้าร้อย
เท่าสามห้าร้อยเปิดไว้เท่าสามห้าร้อยครับพี่น้องแม่ลูกเนาะพอเนาะ
ครับครับครับ
แม่ลูกครับแต่แม่
ลูกแรกได้งวดลูกแรก
แม่มันสีขาวเนาะ
ครับ
ลูกแรกก็พ่อนี่
แม่
ลูกในท้องลูกในท้องยังบ่มี
พอว่าท่านได้สม
ยังบ่ได้ติด นะครับ ห้องเท่าใดก็ครับนี่
เก้าสามห้าร้อยครับ
เศร้าสามห้าร้อยเศร้าสามห้าร้อยเป็นราคาห้องเขาเนาะ
ครับราคาห้อง
เป็นราคาห้องเขาครับพี่น้อง เป็นราคาห้องเขาเด้อพี่น้องเด้อ
หูหูนิสัยดีหูดี
นะครับ สามห้าร้อย แยกได้ป่ะนี่
โอ้ยมันไปได้สิแยกได้แยกได้
ขายหกพัน
อ่า
มันไป
แยกได้แยกได้
มันไปน้ำลูกกันบ่หรือไปน้ำแม่มัน
โอ้ยแล้วถ้าสีเอาไปขันแยก
แม่นบ่ แม่ลูกมันเท่าใดแยกนี่
โอ้ยมันก็สิห้าพันพู้นแหล้วเนาะ
ห้าพันเนาะห้าพันเด้อพี่น้องเด้อคันอยากแยกลูกมันไปก็ได้คือกันล่ะเพิ่นว่านะครับแต่ว่าคันอยากให้ดีก็ยกไปโลดเนาะพอเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น
มันจะง่ายราคามันลงจักหน่อย
แม่น
นะครับ ถ้าสามห้าร้อยเป็นราคาห้องเฮาซื้อบ่
แม่นแม่นห้องต่อรองนิดนิดหน่อยนี่
ห้อง แต่ว่าบ่ได้หลายเนาะ
แม่นห้องมินมินห้องมินมินต่อรองนิดหน่อย
บ่ได้หลาย เออห้าสิบโลนี่ส่งบ่พี่น้องเฮา
เออห้าสิบโลได้ได้ได้
ได้อยู่แต่ว่าคันร้อยนี่ขอบวกจักหน่อย
บ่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 ไปแล้วครับร้อยละ
บ่ไปแม่นบ่
เออบ่ไปเลยปฏิเสธ
เออ
เออ
เอาเอา
อ่า
ฝากเบอร์โทรมาให้พี่ให้น้องเฮา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
พ่อยังครับ
ห้อยท่านครับ
พ่อท่านเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อท่านมันมานครับมันมาน
ครับผม อ่าครับครับครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งครับพ่อ
ครับครับ
ไปครับไปต่อจังหน่อย
เอาเจ้าก็ใหายอยู่ดอกใหายมาท่านถึงขึ้น
จืนจืนพี่น้องเอ้ยเข้าไปใกล้บ่ได้เด้มันซนเด้ งัวแดงไผนอนี่เนาะ
เย็น
โอ้หุ่นเหล่าขาวก็ได้ครับ มันมานนุ่มมันมาน ไอ้วิ่งสวัสดีครับ ใส่เหล่าเงา บ่ได้เอามาบ่ บ่ได้เอามาบ่ มาซื้อซื่อ อืมเดี๋ยววิ่งเรามาซื้อซื่อครับไอ้พวกใส่ของเฮา
มองอยู่ส่วนน้ำผุนครับกำลังย่างหาลูกอยู่ลูกเฮีย
ลูกบ่อยู่กับแม่บ่
ลูกเฮียไหม
เอาเดี๋ยวจะสิไปหาเด้อ เอาเอาเอา มาครับมาเบิ่งทางพี่จังหน่อยครับ นี่แหละครับผมก็ถ่ายบรรยากาศที่ให้น้องเบิ่งนำนี่แหละนะครับเบิ่งไปนำกันเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งทางเวียดนามนำนะครับ อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ใส่ของเฮาบ่มีบ่มาซื้อมาซื้อซื่อบ่
ฮะ อะไร
มาซื้อซื่อบ่
ครับ
ได้หลายปานใด
ฮะ
ได้หลายแล้วบ่
บ่หลายครับบ่มีของ
แม่นบ่ <laughs> เวียดครับเวียดนามเพิ่นนะครับ
ครับ
เวียดนามเพิ่น ใส่น้อทางนี่เนาะ ซาโลเลไผน้อเนาะ หมดสวัสดีครับ เพิ่น ป้าสวัสดีครับใส่ของเฮา
ค่าค่าแล้วนี่
ค่าหรอบ่
กล้วยบ่ว่าบ่เป็นงัวนี่วะค่า
มันค่าบ่
กล้วยเหยียบเสือกกันด้วยกล้วยเหยียบเสือกกันด้วย
กล้วยเหยียบเสียกันไว้ ยังบ่ออกเลยบ่
บ่
ใส่ของพ่ออยู่นี่
พวกพออยู่พุ่น
บ่แต่ว่าหังมาค่าตัวนี้บ่ค่าตัวใด
บ่ค่าตัวใด
พ่อใหญ่เรามันค่าเสือกแล้ววะครับ กล้วยเหยียบเสือก เอาเอาเอาครับ ทักทายให้เขาเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ นะครับมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง จื่นครับมันยางยากครับผมขายลอตเตอรี่มาอยู่บ่ลอตเตอรี่ ยังบ่ได้จักใบบ่
บ่ทันมีไผซื้ออยู่
ยังไม่มีใครซื้อ <laughs> ขายกันว่ามันคุณงัวคือควายแล้วครับ แต่ไปเบิ่งอีกจักคูครับ มาทางพี่บ้าน โอ้จื่นขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็ได้ใส่บูทพี่ได้มา พอสวัสดีครับ ใส่ของเฮา
ที่ตัวเดียว
ชี้ตัวนี่บ่ อันนี้แบ่บ่นี่
แม่มาไหม
<laughs> พอพอสิสวัสดีครับ ใส่พ่อตัวใดเนี่ยครับนี่นี่บ่ ตัวนี้ห้องหลายไปได้นี่
สามห้าร้อย
สิบสาม สิบสามบ่พอไร สิบสามห้าร้อยครับตัวนี้ครับ เป็นงัวแม่เด้อพี่น้องเด้อสิบสามห้าร้อยครับนี่ครับ ไล่มาโหลดครับมันมีอยู่สี่ตัวครับตัวนี้เด้อพ่อพอไร ตัวนี้สิบสี่ บ่มีปลายบ่ มีแต่หมื่นสี่ซื้อเนาะบ่มีปลายเด้อครับเด้อนี่ครับสิบสี่ครับบ่มีปลายมันครับนะครับมาแบ่น้อยเฮาเดี๋ยว
แม่น้อยหกพันห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าร้อย
หกพันห้าหกพันห้าซื้อๆนี่
เออบ่มีหมื่นเนี่ยหกพันห้าร้อย
บ่มีหมื่นอันนี้ราคาพันเนาะ
นะครับพัน
ราคาพันจับได้ต้องได้ครับนี่ราคาเนื้อครับนี่ นะครับหกสิบห้าหกพันห้าตัวนี้เด้พอ
สิบหก
สิบหก
แม่น
บ่มีปลายคือกัน
บ่มีแต่หมื่นหก
หมื่นหกคือกันเด้อพี่น้องเด้อครับสิบหกหมื่นหกซื่อๆครับนะครับของพอไร่เฮาเนาะของพอไร่ครับ เป็นสายเนื้อครับนะครับเป็นงัวแม่ อันนี้ก็ราคาพัน ราคาพันพี่น้องดำๆนี่ นะครับเอาพอไร่ฝากเบอร์โทรมาให้พี่น้อง
ศูนย์หกสอง
เท่าไหร่ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ดพอไร่เนาะ
แม่น
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพอไร่เด้อครับอยู่ดีไม่แห้งมันๆครับ เอาละครับพี่น้องครับเป็นบรรทัดฐานเพื่อในการซื้อขายเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งครับ นะครับ บรรยากาศก็เป็นจังซี่ละพี่น้องเอ้ยครับถ้ามันมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเกษตรกรนะครับก็แชร์ออกไปให้ผมเนี่ยนะครับและกดถูกใจนะครับกดการแจ้งเตือนไว้ให้นำนะครับเพื่อขอกับคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมเสี่ยงของขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ